สวัสดีค่ะ จะเก็บผักกาดคืน เยอะมากๆเลย นี่ค่ะ ลักษณะต้นก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ มันจะ มันจะมีรส รสขื่นเหมือนกับผักกาดขื่นบ้านเรา เหมือนกับผักกาดเขียวน้อยบ้านเรา นี่ รสเดียวกันเลย เยอะ เยอะมากเลยนะเนี่ย มันต้องใช้กรรไกรตัด แต่ที่ไม่มีเกิดเองนั่นคือผักชี ไม่มีเลยค่ะ ที่เจอนั้นก็มีพลูคาว แล้วก็อันนี้แหละค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่ ที่เป็นใบมนๆ ดอกเหลือง นี่ก็ อันนี้ก็ดอกเหลือง โอ้ ไม่รู้จะเริ่มเก็บตรงไหน มันเยอะ ส่วนอันนี้นี่เขามาเกิดด้วยกัน นี่ยังอ่อนอยู่ นี่เป็นผักกาดหอมป่า ที่ว่า ใช้แก้ บรรเทาอาการปวดนะคะ อื้อหือหอม ผักกาดหอมป่าขนาดนี้ยังกินได้นะคะ เอาไปทำยา เขาเอาไปทำยาเป็นแบบยาน้ำ แล้วก็แบบผงที่ใส่แคปซูล แล้วก็ต้มเป็นชาดื่ม ไม่ใช่น้อยๆ ส่วนอันนี้เป็น lamb quarter หรือบางที่ก็เรียก pigweed หรือคนไทยพาเรียกว่าผักโขมฝรั่ง อันนี้ก็โอ้โหวิตามินซี วิตามินเอ โอ้โหหลายอย่างค่ะ มีประโยชน์มาก อันนี้ก็อร่อย เสียดายนะเนี่ย วันนี้จะเก็บไปให้เยอะที่สุด เท่าที่จะเก็บได้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มาถอนทิ้ง เวลาเห็นเขาถอนผักทิ้งนะ มันเสียดายค่ะ แขนเสื้อก็มีแต่ ย้ายมาตรงนี้บ้าง แขนเสื้อก็มีแต่ขนแมว เนี่ยผักโขม ผักโขมหลายต้นเลย เลือกเก็บตรงที่มีไม่เยอะดีกว่า ที่มีเยอะๆมันลานตา นี่ เนี่ยค่ะ ต้นอ่อนเขาจะเป็นใบแบบเนี้ย นกมาแล้ว นกมาทักแล้ว ครั้งก่อนเก็บไปประมาณสองกำมั้ง แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ ว่าจะไปทำผักดอง ไม่มีเวลาค่ะ เลยต้องปล่อยให้เน่าทิ้งไปเลย และนี่ก็จะเป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่ ที่เริ่มเกิดแล้วตอนนี้ค่ะ นี่ไว้ตรงนี้ บางทีคนที่เขาไม่รู้ว่ากินได้ค่ะ พอเขาเห็นเราเก็บ ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบกินผัก เขาก็มาเก็บนะคะ แต่ถ้าฝรั่งที่อยู่ตามชนบทน่ะ พวกนั้นน่ะเขาจะรู้จัก แล้วถ้าหากไป flea market เหมือนที่ยังไม่มีเชื้อนี้ระบาดอยู่ค่ะ จะมีขายแน่นอนเลยผักพวกเนี้ย ขนาด chickweed ยังมีขายเลยเคยทำคลิปให้ดู แพงด้วย chickweed หรือผักไก่หรือ หรือผักลืมผัวนั่นแหละค่ะ ลานโอ้ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์มาอีกแล้ว เฮลิคอปเตอร์มาอีกแล้วค่ะ เมื่อวานก็ได้ยิน วันนี้อีก ลำเบ้อเริ่มเลย นี่ เยอะนะเนี่ย ผักสดเนี่ยต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะมัน มันอาจจะมีพยาธิ เมื่อกี้มีคนเอเชียสองคนเดินมา เขามอง เห็นไหม เก็บกี่นาทีแล้วเนี่ย เจ็ดนาทีแล้ว ยังไม่หมดเลย ไม่มีทางหมดหรอกค่ะวันนี้ อืม นี่ เฮลิคอปเตอร์อาจจะวนไปทางฮัดสัน แล้วเดี๋ยวก็วกมาทางนี้เพราะว่าได้ยินเสียงแต่ว่ายังไม่เห็นลำทำผักดองผักเสี้ยนเอาไว้ แล้วเดี๋ยวจะทำผักอันนี้ คราวนี้จะลอง ลองเทียบรสชาติค่ะ ว่าจะเหมือนกันไหม ว่าอันไหนจะอร่อยกว่า สนุกจังเลยเก็บผักเนี่ย บ้านเมืองนี้ ยกเว้นรัฐที่ ดูสิเนี่ยค่ะ เยอะมาก ยกเว้นรัฐที่ไม่มีหิมะนะคะ คนไทยอยู่ตามรัฐนั้นเนี่ย ผักไม่อดเลย เพราะว่าเขาปลูกได้แทบทุกอย่างค่ะ อ๋อ เริ่มลานตาแล้ว <laughs> มันเยอะ แปลกใจมากเลย ป้าที่เป็นชาวเกาหลี ที่แกไปนั่งเก็บผักซุกอยู่ตรงที่เคยทำคลิปบ่อยๆค่ะ ไม่เห็นแกเลย ไม่เจอหน้าแก ยังไม่เจอเลย ซึ่งปกติแกจะมาเก็บผัก แล้วก็มาเดินออกกำลังค่ะ พรุ่งนี้สิพี่ที่ไปเดินป่าเห็ดด้วยกันบ่อยๆ มีอยู่คนเดียวนั่นแหละค่ะ เป็นถึงวันนี้วันจันทร์ พรุ่งนี้วันอังคาร ถึงคิวพี่เขาต้องตรวจ ตรวจโควิด สิบเก้า นะคะ ตรวจเชื้อ <laughs> พี่เขาก็ใจไม่ดี เพราะว่าที่ตรวจไปสามวันนะคะ ที่ทำงานแกมีคนติดเชื้อตั้งหกคนแล้ว แกก็เลยไม่สบายใจขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆค่ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย คนแก่พอเก็บแบบเนี้ยค่ะ มัน มันเก็บนานนะคะวันเนี้ย จะเจ็บตรงปลายนิ้ว คนแก่เนี่ยจะไม่เหมือนคนสาว มันต่างกันจริงๆค่ะ เรี่ยวแรงต่างกันมาก มาแล้ว อ๋อไม่ใช่เสียงเบิ้ลมอเตอร์ไซค์ เอ๊ะทำไมเฮลิคอปเตอร์ไม่วนมา แสงแดดมาละ แสงแดด เอากอไหนดี ยิ่งตรงนั้นยิ่งกอใหญ่ งั้นเอากอนี้ นี่ค่ะ เอากอนี้ เอาไปคั้นเนี่ย มันจะยุบเหลือนิดเดียวนะคะเนี่ย คนที่เคยทำผักดองจะรู้ โหปวดมือละ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะที่เก็บ มันยังไม่เยอะ จะเก็บต่อ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ